สวัสดีค่ะน้องๆ สถาบัน EngReach นะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นการเฉลยข้อสอบโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งมีข้อสอบทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ แล้วก็มีหลายๆ part นะคะ ที่เราจะมาดูด้วยกันเนาะ พี่แนะนำว่าในการดูเฉลยนะคะ ให้น้องลองกด pause วิดีโอ แล้วก็อ่านโจทย์ ตอบคำถามด้วยตัวเองก่อนนะคะ พอได้คำตอบแล้วก็ค่อยกลับมาดูเฉลยเนาะ จะได้ถือว่าเป็นการฝึกทำข้อสอบไปในตัวด้วยนะคะ เพื่อน้องๆทุกคนที่ตั้งใจจะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะ จะได้สอบได้คะแนนดีๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วลองมาเริ่มทำข้อสอบด้วยกันเลยค่ะ สำหรับ part ที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นส่วนของ listening comprehension เนาะ เป็นการฟังนะคะ ใช้เวลากันประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ ในข้อ หนึ่งถึงห้าสิบ นะคะ Directions questions one to thirty-five ก็เป็นคำสั่งนะคะสำหรับข้อ หนึ่งถึงสามสิบห้า เนาะ In this section you will hear short conversation between two people. ในส่วนนี้คุณจะได้ยินบทสนทนาระหว่างสองคน After each conversation, you will hear a question, read the four possible answers in the book, and select the best answer. หลังจากแต่ละบทสนทนา คุณจะได้ยินคำถาม อ่านคำตอบที่เป็นไปได้สี่คำตอบในหนังสือ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด Then, on your answer sheet, find the number of the question and fill in the space that corresponds to the number of the answer you have chosen. หลังจากนั้นก็ให้คุณเลือกคำตอบที่ถูกต้องลงในกระดาษคำตอบ อ่า ลองมาฟังบทสนทนาแรกนะคะสำหรับข้อหนึ่งเนาะ เป็นบทสนทนาระหว่าง women แล้วก็ man นะคะ เริ่มจาก women. Wow, Eric, I really like your shoes. They look very nice. Where did you buy them? Man. I didn't personally buy them myself. My girlfriend gave them to me as a birthday present. I have no idea where she bought them. It could have been at the shopping mall or the night market where she usually does her shopping. Women. Oh, I see. I have to find these for my husband. They look very comfortable. Question. How did Eric get his shoes? อ่า หลังจากฟังแล้วนะคะ ลอง pause ก่อนเนาะ แล้วก็ตอบคำถามก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวกลับมาดูเนาะว่าเราจะตอบอะไรกันนะคะ อ่า ทีนี้ลองมาดูกันนะคะว่า บทสนทนาเมื่อกี้เป็นยังไงเอ่ย อ่า มาดูกันค่ะ ข้อนี้เนาะ อ่า เขาถามว่า how did Eric get his shoes? ก็คือ Eric เนี่ยเขาได้รองเท้าของเขาเนี่ยมาจากไหนใช่ไหมคะ อ่า ตอบอะไรกันบ้างเอ่ยเมื่อกี้ ลองมาดู choice นะคะ ข้อหนึ่งคือ He bought them at the shopping mall. เขาเนี่ยไปซื้อที่ห้างใช่ไหมคะ เขาซื้อเองหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูบทสนทนากันก่อนนะคะ Women เนาะบอกว่า Wow Eric I really like your shoes. ก็คือฉันเนี่ยชอบรองเท้าของคุณจริงๆเลย They look very nice. มันดูดีมากเลยล่ะ Where did you buy them? คุณไปซื้อมาจากไหน Man บอกว่า I didn't personally buy them myself. ฉันไม่ได้ซื้อด้วยตัวเอง My girlfriend gave them to me as a birthday present. แฟนสาวของฉันให้ฉันเนื่องในเป็นของขวัญวันเกิด I have no idea where she bought them. ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอไปซื้อมาจากไหน It could have been at the shopping mall or the night market where she usually does her shopping. อาจจะเป็นที่ห้างหรือตลาดตอนกลางคืนที่เธอมักจะไปซื้อของบ่อยๆ Women บอกว่า Oh I see. อ๋อ อย่างนี้เอง I have to find this for my husband. ฉันต้องลองไปหารองเท้านี้มาให้สามีของฉันบ้าง They look very comfortable. มันดูสวมใส่สบายดี อ่า ทีนี้เขาก็เลยถามใช่ไหมว่า เอริกเนี่ยไปได้รองเท้ามาจากไหนนะคะ เขาได้มาจากไหน ซื้อเองไหมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เขาบอกว่านี่ไง didn't personally buy them เนาะ ส่วนข้อสอง He bought them at the night market. เขาไปซื้อมาที่ตลาดตอนกลางคืนใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ใช่เนาะ เขาแค่คาดเดาว่าเนี่ยแฟนสาวเขาน่าจะไปซื้อมาจากที่นี่เนาะ ข้อสาม His girlfriend gave them to him. ก็คือแฟนสาวเนี่ยเอามาให้เขาใช่ไหมคะ ข้อนี้นี่ไง My girlfriend gave them to me ก็ถูกต้องนะคะ ตอบข้อสามได้เลยเนาะ และสุดท้ายค่ะ His daughter gave them to him as a birthday present. ก็คือลูกสาวของเขาเนี่ยให้ของขวัญนี้เป็นของขวัญวันเกิดเนาะ ไม่ใช่ลูกสาวนะคะ แฟนสาวเนาะ น่าจะยังไม่มีลูกนะคะ อ่า โอเค ทีนี้ลองมาดูข้อถัดมาค่ะ ต่อด้วยข้อที่สองนะคะ ลองมาฟังบทสนทนาระหว่าง man แล้วก็ woman นะคะ Man Hi Jessica, are you free this weekend? I'm planning on going to Samet Island. Do you want to join me? Woman That sounds like a good plan, but I saw on the news three months ago that there was an oil incident on the island. Is everything back to normal now? Is it safe for us to go there? Man Of course, it is safe for us to go there. Willie, my little brother, went there with his friends a couple of weeks ago. He told me that all the beaches looked as clean as they used to be. Question: When did the man's youngest brother go to Samet Island? อ่า ลอง pause นะคะ แล้วก็กลับมาดูคำตอบเนาะ โอเค อ่า คราวนี้นะคะ ลองมาดูเฉลยกันเนาะ ก็จะเป็นตัวบทความนะคะ อ่า ลองมาดูด้วยกันนะ เมื่อกี้ อ่า คำถามเขาถามว่าอะไรเอ่ย เขาถามว่า When did the man's youngest brother go to Samet Island? ก็คือน้องชาย อ่า ของผู้ชายเนี่ย เขาไปที่เกาะเสม็ดเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ อ่า when เนาะ ทีนี้ลองมาดูที่บทสนทนานะคะ ลองแปลกันก่อนเนาะ Man ผู้ชายเขาก็บอกว่า Hi Jessica, are you free this weekend? สวัสดีเจสสิก้า คุณว่างไหมวันเสาร์อาทิตย์นี้ I'm planning on going to Samet Island. ฉันกำลังวางแผนว่าจะไปเกาะเสม็ด Do you want to join me? อยากไปด้วยกันไหม อ่า ผู้หญิงก็ตอบว่า That sounds like a good plan, but I saw on the news three months ago that there was an oil incident on the island. ฟังดูดีเลยล่ะ แต่ว่าฉันเห็นข่าวเมื่อสามเดือนที่แล้วว่ามีน้ำมันรั่วบนเกาะนั้น Is everything back to normal now? ทุกอย่างตอนนี้มันกลับสู่ปกติหรือยัง Is it safe for us to go there? ตอนนี้มันปลอดภัยสำหรับเราไหมที่จะไปที่นั่น ผู้ชายเขาก็ตอบว่า Of course, it is safe for us to go there. แน่นอนสิ มันปลอดภัยสำหรับพวกเราที่จะไปที่นั่น Willie, my little brother, went there with his friends a couple of weeks ago.
วิลลี่ น้องชายของฉันไปที่นั่นกับเพื่อนๆของเขาเมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อน He told me that all the beaches looked as clean as they used to be. เขาบอกฉันว่าชายหาดทั้งหมดที่นั่นน่ะ ดูสะอาดเหมือนอย่างที่เคยเป็นแล้ว อ่า แสดงว่าน้องชายเนี่ยไปมาเมื่อไหร่คะ ก็คือประโยคตรงนี้เนาะ A couple of weeks ago คำว่า a couple of ค่ะ ก็คือ สองสามเนาะ ก็คือประมาณ สองสาม สัปดาห์ที่แล้ว อ่า ตรงกับ choice ไหนคะ ลองดู choice ข้อหนึ่ง last month เดือนที่แล้วไม่ใช่เนาะ ข้อสอง two weeks ago สองสัปดาห์ที่แล้ว อ่า อันนี้ถูกต้องนะคะ ตอบ choice สองได้เลย ข้อสาม last weekend เสาร์อาทิตย์ที่แล้ว อ่า ไม่ใช่นะคะ แค่สัปดาห์เดียวเองเนาะ และสุดท้ายคือ three months ago ก็คือ สาม เดือนที่แล้วนะคะ อันนี้นานไปเนาะ เรียบร้อย ลองดูข้อต่อไปค่ะ ต่อมาข้อสามนะคะ ลองฟังบทสนทนาระหว่าง man และ woman นะคะ Man I'm going to visit Jack this evening after I finish shopping at Central Department Store. He is at B N S Hospital right now. Woman What happened to him? Is he sick or something? Man He had a car accident. By the way, I think we should order now. I'm kind of hungry already. Question Where does this conversation take place? อ่า ลอง pause นะคะ ดูคำตอบเนาะ แล้วก็กลับมาดูเฉลยนะคะ อ่า เรียบร้อยเนาะ ลองมาดูบทสนทนาด้วยกันนะคะ อ่า ก็ในคำถามเมื่อกี้เนาะ เขาถามว่า Where does this conversation take place? ก็คือบทสนทนานี้นะคะ เกิดขึ้นที่ไหนเนาะ อ่า take place แปลว่าเกิดขึ้นนะคะ คือ happen นั่นเองเนาะ โอเค อ่า ลองมาดูการแปลนะคะ ในบทสนทนาเนาะ แมนบอกว่า I'm going to visit Jack this evening after I finish shopping at Central Department Store. ก็คือ ฉันเนี่ยวางแผนจะไปเยี่ยมแจ็คในเย็นวันนี้หลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จจาก Central เนาะ เป็นห้าง Central นั่นเองนะคะ He is at B N S Hospital right now. ตอนนี้เขาอยู่ที่โรงพยาบาล B N S Women ก็ถามว่า What happened to him? เกิดอะไรขึ้นกับเขา Is he sick or something? เขาป่วยหรือว่าเป็นอะไรหรอ แมนตอบว่า He had a car accident. เขาได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ By the way, I think we should order now. แต่ยังไงก็เถอะ ฉันคิดว่าตอนนี้เราสั่งอาหารกันดีกว่า I'm kind of hungry already. ฉันเนี่ยเริ่มหิวแล้วล่ะ อ่า ลองมาดูนะคะว่าจะเป็น choice ไหนเนาะ ข้อหนึ่ง At a hospital ที่โรงพยาบาล ใช่หรือเปล่าคะที่เขาคุยกัน แมนเนี่ยบอกว่าแจ็คอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ แต่ว่าแมนกับวีแมนไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ ข้อสอง At a shopping mall ก็คือที่ห้างใช่ไหมคะ อันนี้แมนเขาบอกว่าหลังจากที่ช้อปปิ้งเสร็จจากห้างเซ็นทรัลใช่ไหมคะ แสดงว่าตอนนี้คงไม่ได้อยู่ที่ห้างเนาะ ข้อสาม At a bank ก็คือที่ธนาคาร อันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะคะ ข้อสุดท้าย at a restaurant ก็คืออยู่ที่ร้านอาหารเนาะ ทำไมล่ะ นี่ไง we should order now ก็คือควรจะสั่งอาหารแล้วนะคะ แล้วก็มีคำว่า hungry ด้วยเนาะ หิวแล้วก็ต้องสั่งอะไรทานก็ที่ร้านอาหารถูกต้องไปเลย เรียบร้อยนะคะ ลองดูข้อต่อไปเลยค่ะ